สวัสดีครับพบกับช่วงแนะนำรถกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ Isuzu D-Max คันนี้เลยครับเข้าใหม่สดๆเลยครับ ด้านหน้านะครับมาพร้อมไฟสปอตไลท์นะครับแล้วก็ชุดแต่ง ด้านหน้านะครับนี่ครับมากันสดๆเลยครับ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับล้อแม็กลายนี้เลยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูรอบคันกันสักนิดตัวนี้ยังไม่ได้ชงนะครับเข้ามาใหม่ๆสดๆเราเอามารีวิวกันให้ดูก่อนเลย เป็นกระบะ4ประตูนะครับตัวนี้ นี่สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวต้องผ่านการสปากันนิดหน่อยนะครับคันนี้ แต่เราให้ดูสภาพก่อนเลยนะครับก่อนที่จะไปสปานะครับสียังสวยอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่าเป็น ยังไงนี่ครับด้านหน้าจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ สวยๆเลยนะครับเบาะผ้าไม่มีรอยขาดรอยยับนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับคันนี้ กระจกปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วมาพร้อมกับจอ LED นะครับคันนี้จะเป็นรถเกียร์กระปุกนะครับ สไตล์ของรถกระบะเลยนะครับคันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันอ้อมีอีกอย่างหนึ่ง มาพร้อมกล้องด้วยครับนี่กล้อง เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันไป ด้านหลังก็จะเป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้เลยครับ ไม่มีรอยยับรอยขาดนะครับนี่ซูมกันให้ดูเห็นๆเลย เดี๋ยวเปิดดูหน้าเครื่องให้ดูกันสักหน่อย ไปครับ หน้าเครื่องเลยนะครับ สดๆกันเลย นี่ครับเจ้าคันนี้นะครับเพิ่งขับมา เครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยเพิ่งขับมาจอดเมื่อสักครู่นี้เองก็มารีวิวกันเลยครับ แต่เครื่องยังสวยนะครับ ขนาดมาใหม่นะครับเครื่องดีครับ ตัวถังสวยงาม โอเคครับ นี่ครับ ดูกันเลยว่ารถเข้าใหม่เราคัดมาสวยกันขนาดไหนนะครับ ส่วนใครกำลังที่มองหารถกระบะอยู่นะครับ แล้วก็อยากจับจองเป็นเจ้าของเจ้าคันนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดด้านล่างนะครับ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับ เมื่อมีรถเข้ามาใหม่ๆนะครับหรือรถสวยๆนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ